ต่อไปก็เป็น วัตถุภาพ Image นั่นเองนะ เราก็เพิ่มภาพตัวอย่างสักอันนึง นะ ภาพนี่ก็ ไม่มีอะไรเหมือนหนัง การย่อขยายเนี่ยเหมือนหนัง นะ แล้วก็ต่างกันตรงที่มันตัดต่อไม่ได้ เพราะมันเป็นวัตถุภาพ ภาพนี่มันก็เป็นภาพนิ่งๆ เหมือนกันตลอดเฟรมอยู่แล้วนะ การเปลี่ยนขนาดก็เหมือนกัน สมมุติเราย่อให้มันสักขนาดนี้นะ เราเอาสูงขนาดนี้แหละ แต่กว้างเนี่ย มันเหลือขอบเนี่ย เราไม่อยากให้เหลือขอบเนี่ย ก็คลิกขวา แล้วก็ set size นะ set width เท่ากับ accordance กับ สัดส่วนรูปภาพ ก็คือรักษาสัดส่วนให้เท่าเดิม แต่แก้เฉพาะความกว้าง นะ ก็เหมือนหนังไม่มีอะไร ตัดต่อไม่ได้ crop ได้นะ crop ก็ปกติ แตะที่วัตถุ แล้วก็ crop มัน นะ ก็เหมือนกันเลย crop เฉพาะลูกระเบิด อย่างนี้ นะ กดโอเค ปึ้ง นะ มันไม่ได้ส่วนใช่ไหม แล้วก็ แก้ไข ปิ๊บ เข้าไป crop ใหม่อีกทีหนึ่ง crop นะ crop ด้านสูงให้มันเป็นสัดส่วนใช่ป่ะ ก็เหมือนกัน ไปที่เครื่องหมายนี้ กดลง image size กับ scene เนี่ย สัดส่วนไหนก็ได้ เพราะว่ามัน เหมือนกัน บังเอิญรูปนี้มันสัดส่วนเหมือนกันนะ ก็เซตไป เซตอันนี้ก็ได้ image ก็ได้ เซตความกว้าง ตามสัดส่วนของรูปภาพหน่อยครับ เอ้ย ความสูงสิ อันนี้ความสูง ปิ๊บ เนี่ย เราก็ได้สัดส่วนของภาพ image ตัดต่อเฉพาะ มันเล็กไปหน่อยนะ เดี๋ยวเอาเฉพาะ คำว่าแข็งก็ได้ <laughs> เราก็เซตสักด้านหนึ่งที่เราต้องการ อันนี้ก็เซตซ้ายขวาให้ถูกต้อง แล้วก็ บอกว่าเซตความสูงให้เท่ากับสัดส่วนภาพ ปิ๊บ มันก็ประมาณนี้ได้สัดส่วน โอเค นะ ก็ได้มาการ crop ก็เหมือนกันไม่มีอะไร หมุนภาพก็เหมือนกัน ไอ้นี่อะไร ไอ้นี่ก็ flip ก็เหมือนกันนะ เหมือนหนังธรรมดาไม่มีอะไร มาดู property กัน ก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่ นะ type ก็เป็น image object name ก็เหมือนเดิม เป็นชื่อไฟล์ตามด้วยขีดล่าง แล้วก็ตัวเลขที่ VSDC เป็นคนเจน นะ composition ก็ตาม layer ตำแหน่งซ้ายก็นี่ตำแหน่งซ้ายตำแหน่ง top นะ แล้วก็ความกว้างความสูง กดปุ่มนี้ก็เซตเป็น full screen นะ set same size กับ parent parent ในที่นี้ก็คือ scene มันก็เลยใหญ่เท่า scene นะ แล้วก็จุดเริ่มต้นของ Object ตรงนี้ก็ปกติไม่มีอะไร อันนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิม ความยาวเหมือนเดิม Lock duration เหมือนเดิม Image อันนี้ก็เหมือนหนังคือเราสามารถเปลี่ยนภาพได้นะ เราสามารถเปลี่ยนภาพได้ คลิกตรงนี้คือถ้าภาพที่เราเคยดึงเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะมีรายชื่อโผล่มาในนี้ แต่ถ้าเกิดไม่มีอยู่ในโปรเจกต์นี้เลยเราก็กดข้างหลัง browse ขึ้นมา เราก็เปลี่ยนเป็นรูป รูป รูป รูปนี่ก็ได้นะ ฮะเปลี่ยนรูปแล้ว แต่ก็ยังโดน crop เหมือนเดิมเห็นปะมันจะเปลี่ยนแต่เนื้อรูป ไอ้ property ของการ crop เอยความยาวเอยยังเหมือนเดิมทุกอย่าง นะ อันนี้ก็เปลี่ยนกลับเนี่ย พอเราเคยดึงเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็มี 2 รูปแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะ ทั้ง setting ภาพระยะห่าง แม้แต่เอฟเฟกข้างในก็เหมือนเดิม มันเปลี่ยนแค่เนื้อภาพอย่างเดียว นะ ก็ image size นี่ original มันนะ ถ้าก็กด reset มันก็เป็น original size แต่เนื่องจากโดน crop เห็นไหมไม่เหมือนกันแน่ แล้วก็อันนี้ reset ขนาดให้เป็น original ใช่ป่ะ แต่มันยังถูก crop อยู่ นี่ ตรงนี้คือ crop border แล้วกด crop ข้างหลังปิ๊บ แล้วก็อยากให้มันใหญ่เท่ากับเหมือนเดิมอ่ะ คือไม่ทำอะไรเลยก็กดตรงนี้ same size original กดตรงตัวอักษรเลยปุ๊บเนี่ยมันจะขยายคืนค่ากลับขึ้นมานะ โอเค นะแล้วเราก็ reset ภาพทีนึงปิ๊บ ปิ๊บ reset ขนาดนี้ ขนาดนี้มันไม่ full screen เพราะว่าขนาดของภาพนี่มันแค่1,200แต่ scene เนี่ยมัน1,900นะ อยากให้ขยายเต็มเฟรมเต็ม scene ก็อันนี้ปิ๊บขยายเต็มเฟรมให้เต็ม scene มัน crop ก็ปกติไม่มีอะไร Stretch image ก็เหมือนหนังอีก เราสามารถ stretch มันได้ สมมติ crop แค่นี้ใช่ไหม เนี่ยมันมีที่เหลือซ้ายขวา เราบอกว่า เฮ้ย image stretch image no ใช่ไหมเราบอก stretch image ให้มันเท่ากับพื้นที่ไปเลย กด yes ก็ภาพก็ผิดส่วนไปนะ คิดว่าคงไม่มีใครใช้ <laughs> นะ no อ่ะ คืนค่าก็เหมือนเดิม กด crop กด original size โอเคอ่ะเหมือนเดิม Resize mode บอกแล้วไม่รู้ <laughs> 1 2 3เนี่ยไม่รู้ หาความแตกต่างไม่ได้ ใครรู้ก็บอกหน่อยแล้วกัน <laughs> สองอันล่างนี่เป็นของเวอร์ชัน Pro ถึงจะทำได้นะไม่มีอะไร resize ข้ามไป Background Color ก็คือส่วนที่เหลือนะถ้าผมขยายวัตถุขยาย Object ให้มันเกินขนาดภาพเนี่ยไอ้ส่วนตรงเนี้ยส่วนตรงเนี้ยกับส่วนตรงเนี้ยเดี๋ยวย่อให้มันเห็นชัดๆส่วนตรงนี้กับส่วนเนี้ยนะมันเป็นใสอยู่ เพราะว่าอันนี้ background fill background ไหมก็คือไม่ fill background คือไม่เติมพื้นหลังนั่นเอง แต่เราอยากจะได้สีใส่ตรงนี้แล้วก็กด yes นะปกติเหมือนหนังเลย property เหมือนหนัง แล้วก็เปลี่ยนสีได้นะเปลี่ยนสีก็กดข้างหลังเนี่ยเปลี่ยนสีมี 2 โหมด โหมด standard ก็เขาเซตมาให้แล้วก็กดได้เลือกง่ายกว่านะหรือไม่ก็เซตเอง อยากได้ละเอียดแค่ไหนก็เซตเอานะเราก็เซตนี้ปุ๊บนะมันก็แดงเนี่ยเราดึงไปส่วนที่ขาดมันก็จะเติมให้เป็น background ถ้าเป็นปกติภาพมันขนาดเท่ากับ AC แล้วเนี่ยก็ไม่เห็นนะใช้ได้กรณีเดียวคือแบบว่าเนี่ยเกินขึ้นมาเนี่ยจะเห็น ก็เท่านี้ภาพไม่มีอะไรแปลกใหม่ไหนๆมาก็ทำอีกทำเส้นไปด้วยเลยเดี๋ยวผมย่อก่อนปื๊ดปื๊ดย่อให้มันสวยงามเซตความสูงใช่ไหมแล้วก็เซตคลิกขวาเอามาเร็วหน่อยคลิกขวากด set size แล้วก็จะเปลี่ยนอะไรอยากจะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนความสูงก็เราก็สั่ง height set height ปิ๊บได้ละเส้นก็ไม่เป็นไรกดสร้างขึ้นมา อันนี้เคยสอนแล้วกดโอเค มันรอให้เราคลิกลากกดแล้วลากลากปลายทางเส้นหนึ่งปล่อย เราจะได้เส้นตรงนี้บางๆนะ property ของมันก็ไม่มีอะไรมากเส้นก็มีเส้นมีชื่อ แล้วก็ composition เหมือนเดิมจุด x y นี่ x 1 y 1ก็คืออันนี้ x คือแนวนอนนะก็คือตรงนี้ห่างมาห่างจากขอบอันนี้มาถึงตรงนี้เนี่ย263 แล้วก็ y คือ บนล่างก็ลงมาข้างล่าง 782 นะ อันนี้ x ก็ x 2ก็เป็นจุดนี้จุด2นะถ้าเส้นตรงเรามันก็ต้องมีอะไร y เท่ากันนะถ้าเราอยากให้เส้นนี้มันตรง เราก็เซต y เท่ากันเป็น 782R ตรงพอดีนะแล้วอะไรอีก แล้วก็ create time ก็เป็นอันนี้เหมือนเดิมจุดเริ่มต้นไม่มีอะไร จุดความยาว object ก็เหมือนเดิมปกติ lock variation เหมือนเดิมปกติ pen นะ pen ก็คือสีเส้น อันนี้ดูแตะก่อนมันไม่ได้อยู่ไทม์ไลน์ <laughs> สีเส้น เส้นอยากได้เป็นเส้นสีอะไรก็เลือกเอา เหมือนเดิมเส้นแดงปิ๊บนะ แล้วก็ thickness ก็คือความหนา ก็เซตไปคลิกแล้ว scroll เมาส์ขึ้นลงขึ้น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 ใหญ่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 สังเกตว่าเส้นเนี่ยขอบเนี่ยไม่มีมนนะ มันมีแต่ขอบตัดอย่างเดียว Anti aliasing ก็คือความเบลอขอบ anti aliasing ก็คือไม่ให้คม ไม่ให้ภาพมันคม อันนี้จะเป็นแบบ soft ๆระหว่างรอยต่อ หมดแล้วสั้น อันนี้ไม่เป็นไรเส้นนะเสร็จไปอย่างหนึ่งเส้น แล้วก็อันนี้สี่เหลี่ยม ก็ไม่มีอะไร เอามีนิดนึงสี่เหลี่ยมนะพอกดแล้วเราก็ลาก วัตถุใช่ไหม อันนี้ก็ property มันก็ไม่เป็นไรชื่อเหมือนเดิม rectangle แล้วก็ ชื่อ composition เหมือนเดิม ซ้ายขวาบนล่างนี่ก็เป็นไอ้นี่เลย นี่จุดแรก ซ้ายขวา นี่ซ้ายระยะห่างจากขอบซ้ายขวามา 52 ลงมาข้างล่าง 616 214 แล้วก็ความกว้าง 825 สูง 406 นะไม่มีอะไร กดนี่ same size parent ก็คือใหญ่ทั้งแผง นะกรณีอยากได้เป็น background เลื่อนลงมาไว้ข้างล่างนี่ background ขาว <laughs> นะ แล้วก็อะไรอีก นะสมมุติเท่านี้ แล้วก็มีอะไร property round size ก็คือไอ้นี่มุม นะมุมแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ ข้างหน้านี่มันจะมี all all ก็คือเซตทั้งสองด้าน สมมติว่าผมเซต เป็น 50 ไม่เห็นเลยเอาสัก100เอ้101มันก็คือ 101ก็คือค่านี้ เนี่ย มันจะเป็นค่า cx นะก็คือจากมุมนี้เข้ามาแนวนอนเนี่ย100แล้วก็ลงข้างล่าง100นะแต่ถ้าเกิดเราเซต x เป็น200นี่ภาพมันก็จะโค้งๆนี้คือแนวห่างจากมุม200ห่างจากมุม ด้านบนล่างก็เป็น100เหมือนเดิมนะ200 100สี่มุมเป็นทั้ง4มุม นะ แล้วก็ อ๋อนี่คือกรณีอยากเซตทีเดียวแล้วก็พิมพ์ช่องนี้ช่องเดียวนะพิมพ์ช่องนี้เอาเป็น150ครับ enter เนี่ยมันจะเซตได้2ค่าเท่ากันนะ150ถ้าอยากจะยกเลิกก็ อันนี้ select ข้างบน แล้วก็กด0 enter นะมันก็ไม่มี มันก็จะโบหมดนะ อะไรอีก pen ก็คือขอบ กรณีที่นี้มันจะเขียนว่า transparency ก็คือใสไหมใส เปล่าไม่ใสนะฟังแล้วงงไหม ใสไหมไม่แสดงว่ามีนะแต่เรามองไม่ค่อยเห็นเพราะว่า thickness มันแค่หนึ่ง นี่แต่ดูไงเห็นไหมเห็นขอบดำๆไหม เนี่ยก็คือมีขอบหนึ่ง อยากเห็นชัดๆก็ thickness ก็เลื่อนขึ้น ขอบนี่มันจะวิ่งเข้าอย่างเดียวนะมันจะวิ่งเข้ามาในวัตถุ นี่ก็คลิกเข้าไปแล้วก็ scroll เมาส์ขึ้นลงเปลี่ยนขนาดได้ฮะ แล้วก็สีก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนสี อยากจะสีอะไรก็ใส่ไป ไอ้พวกนี้ใส่ได้แต่สีนะมันใส่ไล่เฉดไม่ได้ Brush brush ก็คือพื้นใน background นั่นเอง background fill background solid solid ก็คือสีเดียว ถ้าเป็น transparent ก็สีใส เลือก transparent เนี่ยสีใสนี่ใส ใสใสจริงๆนะ เดี๋ยวไว้ข้างบนก่อนจะได้เห็น <laughs> เห็นไหมสีใสได้จากกรอบนะ แล้วก็ gradient กับ image pattern เนี่ยเดี๋ยวมีคลิป เดี๋ยวจะมีคลิปอีกอันหนึ่งแยกสอน fill background เลยเพราะว่า 2 อันนี้มันก็สำคัญเหมือนกัน เดี๋ยวแยกไป แล้วก็ color color นี่กรณีที่ใช้เป็น solid นะ ถ้าไม่ใช้ solid เนี่ย มันก็ไม่มีความหมายอะไร กรณีเป็น solid ก็เหมือนเดิม เปลี่ยนสี คุณอยากเอาสีอะไรก็เลือกนะ ด้านใน anti aliasing ก็เหมือนเดิม ไม่อยากให้ภาพคมขอบขอบเนี่ย ขอบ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 เนี่ย ไม่จะมองไม่ค่อยเห็นหรอก มองยาก <laughs> นะ สี่เหลี่ยมก็เท่านี้ไม่มีอะไร สี่เหลี่ยม อ่ะเอาของธรรมดาอีกอย่างหนึ่งวงรี วงรี คลิก กดโอเค แล้วก็ลากปื๊ดวงรีนะ วงรีเนี่ยก็ไม่มีอะไรก็เหมือนเดิมอีกนี่บอกว่าเป็น อคลิปอริฟเนี่ยหนึ่งวงรีวงรีหนึ่ง composition ตำแหน่งซ้ายเหมือนเดิมนะมุม left ซ้าย top เท่าไหร่ เหมือนเดิมขนาดความกว้าง 800 สูง 400เนี่ยไม่มีอะไรอันนี้เหมือนเดิมนี่เหมือนเดิม อันนี้กด full screen นะก็ไม่เหมือนกัน ทุกอย่างไม่มีอะไรแปลกใหม่สำหรับวงรีนี่ไม่มีอะไรแปลกใหม่ ขอบก็เหมือนกัน ขอบ transparent ไหม ไม่ ถ้าไม่นี่คือใส่ใช่ป่ะ ใส่สี ถ้า yes ก็ใส่นะ ดูดีๆ <laughs> ทำไมไม่เขียนตรงๆก็ไม่รู้นะว่าเอา background ไหม yes no อันนี้บอกไม่เอากด no คือโผล่กด yes คือไม่มีเนี่ยมันชอบเขียนมันสลับกันอย่างเงี้ยงงดีเหมือนกัน <laughs> brush ก็เหมือนกันพื้นในนะมี 4 แบบนะใส ทึบ gradient ไล่เฉดแล้วก็ image pattern เดี๋ยวมีคลิปแยกสอนใส่สีนี่เซตสีเฉพาะกรณีเราเลือกเป็น solid นะ ถ้าเลือกเป็น transparent นี่ไม่ว่าเราจะเลือกอะไรมันก็ไม่มีผลอะไรนะ anti alias ก็เหมือนเดิมอันนี้ก็อันที่นี้คลิปสั้น <laughs> คลิปนี้คลิปสั้นนะ เพราะว่าตอนแรกยังคิดว่าเอ๊ะจะพูดดีไหมนะ แต่ก็ไหนๆก็พูดมาไล่ลำดับแล้วก็เอาให้ครบ เดี๋ยวจะพูดให้ครบหมดทุกอันนะวันนี้ก็แค่นี้ รอคลิปต่อไปสอนเรื่อง background